ห้าสิ่งที่บอกว่าคุณโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ คำว่าผู้ใหญ่ของพี่กิฟเนี่ยไม่ได้หมายความถึงอายุอย่างเดียวนะ บางคนอายุมากก็ไม่ได้ดูโตจริง บางคนอายุน้อยกลับดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่า สิ่งที่พี่กิฟกำลังพูดถึงก็คือเรื่องของวุฒิภาวะทางอารมณ์นะคะ ข้อแรกเลยค่ะ เวลาที่เจอเรื่องแย่ๆ คุณสามารถที่จะยิ้มเบาๆได้โดยที่ไม่ตอบโต้ หลายครั้งเราเจอคนที่เสียมารยาทใส่เราถูกไหม เดินไปแล้วเดินตัดหน้าเรา แล้วก็ชนเราไม่ขอโทษ เข้าลิฟต์แซงหน้าเรา หรือว่าเข้าแถวรอซื้อของก็แซงคิวเราแบบนี้ การที่เราไม่ได้ตอบโต้มันก็คือการที่เราเข้าใจค่ะว่าคนแต่ละคนน่ะ เขาอาจจะเจอเหตุการณ์หรือว่าเติบโตมาไม่เหมือนกัน หรือเขาอาจจะยังเรียนรู้ไม่เหมือนกัน ข้อที่สองเลยค่ะ คุณกล้าที่จะพูดว่าคุณรู้สึกไม่ดีโดยที่คุณไม่ใช้อารมณ์ จากข้อแรกค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเจอคนที่ทำไม่ดีใส่คุณ แล้วคุณก็ไม่ได้โต้ตอบกับเขา คุณอาจจะเจอเขาบ่อย ให้โอกาสเขาแล้ว ถ้ามันเกินมากกว่าสามครั้งไปแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะพูดกับเขาได้นะคะ เพราะมันอาจจะมีบางสิ่งที่เข้าใจไม่ตรงกันอยู่ แต่ว่าเวลาที่เราพูดคือเราจะไม่ได้ใช้อารมณ์ ข้อที่สามเลยค่ะ คุณสามารถที่จะมีขีดจำกัดของตัวเองได้ ถ้าเราให้โอกาสเขาแล้วคุยกับเขาแล้วยังทำพฤติกรรมแบบเดิมๆอะค่ะ ทุกคนมีเส้นของตัวเองนะคะ แค่เราก็ไม่สนใจเขาเท่านั้นเอง เพราะเราไม่สามารถแคร์ทุกคนบนโลกได้นะคะ ข้อที่สี่เลยค่ะ คุณจะไม่คิดมากไม่ตั้งคำถาม ว่าทำไมเขาถึงทำกับคุณแบบนี้ เพราะคุณนะคะรู้ว่าการที่ไม่มีมารยาทของคนอื่นเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเราเลย ไม่ได้เป็นเรื่องของเราค่ะ แต่มันเป็นเรื่องของเขา และข้อสุดท้ายค่ะ คุณจะใช้ชีวิตของคุณต่อไปได้อย่างดี เพราะเราคงจะให้ทุกคนบนโลกเนี่ยมาชอบเรามันเป็นไปไม่ได้